I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.
เอาแล้วทุกคนวันนี้เราก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมคลิปนี้กลับมาอยู่เกม Slam Dunk กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็นะครับผมคลิปนี้ก็นะฮะห่างหายกันไปนานมากเลยนะครับสำหรับคลิปเกม Slam Dunk เองนะฮะคือเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้เลย 5-10 นาทีที่แล้วเนี่ยเพิ่งโหลดมาเลย ก็จะไปเล่น Slam Dunk กันเลยนะถ้าชอบก็ไลค์ก็แชร์ก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแต่ไปตามหาห้องเจอเลยไป คนเราเจอห้องกันแล้วนะครับผม โอ้ยร้อน
It's my dream. I have to grab it with my own hands.
Center มา
I never give up until it's over.
อะไร
พี่เอาข้าวหลามไปกินดีกว่า
ใครอ่ะ
ของจุ้ยอะใช่ปะ
แล้วยายจะไปกินเหรอ
เออไปนั่งกินตรงนู้น
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรกิน
เอ้ยคือเอาจริงๆนะเว้ยข้าวเช้าก็แดกเยอะกว่ากู ทำไมกูยังไม่หิวแต่เขาหิว คือความอยากกินใช่ไหมไม่ใช่เพราะหิวใช่ไหม คือแบบต้องกินตลอดเวลาเลยใช่ไหมยายกูเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆว่ะเฮ้ยคือว่ากูก็ไม่ใช่ว่ากูไม่มีน้ำใจนะเว้ยคือกูแบบกูไม่เข้าใจเว้ยคือแบบอยู่ดีเดินลงบันไดมาบอกขอขนมกูกินเฉย มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับกูไม่เข้าใจ ไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจเหมือนกันเว้ยเพื่ออะไรวะนี่ก็ลงมาขอขนมขอขนมกินหน่อยจีเนี่ยเราไปนั่งกินตรงนู้น เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาที่ไหนล่ะครับ คือแบบคนแก่ปกติยายของ คนดูปกติแล้วเขาจะมาขอขนมพวกเรากินไหม เคยมีไหมถ้ามีคอมเมนต์มานะกูอยากจะรู้จริงๆว่ามันจะมีสักกี่คนวะ ไอ้เหี้ยนี่กูแม่ง สุดยอดเลยวะ ไม่อยากไปนึกถึงแม่งเลยไอ้เหี้ยคำพูดของยายกูเนี่ย ตามหลอกหลอนกูมากเลยเหี้ยถ้ากูแก่ไปกูเป็นแบบเขาขึ้นมาคงจะ ต้องฆ่าตัวตายเหี้ย มันแย่จริงๆนะทุกคนถ้าทุกคนไม่เคยเจอกับตัวคนจะไม่มีทางรู้หรอกเว้ย คือนิสัยยายกูมันอารมณ์อย่างนี้แหละเว้ย ไม่อยากพูดเลยแม่งมีเรื่องตั้งเยอะไอ้เหี้ย ไม่อยากบ่นให้แม่งยาวว่ะยายกูแม่งนิสัยแย่จริงนะ แย่จริงนะกูบอกเลยนะ แย่จริงนะ อยู่ดีก็เดินลงมาขอขนมกินหน่อยสิขอขนมมาไปนั่งกินตรงโน้นนะ อ่ะฮะ ดีแล้ว ขอนะ อย่าทำอย่างนี้อีกนะเว้ย ถ้ามึงได้ยินอยู่นะ อย่าทำอีกนะไอ้โง่ ก็ยังไม่ได้กินเลยนะ
บอกแม่เขาเลยยายกินหมดแล้ว
What the fuck โดนยายแย่งขนมไปละกู อยู่ดีลงมาแย่งขนมกูแดกเฉยเจริญนะ
แบบนี้ หน้าต่างก็เปิดแล้วก็ร้อนลมเข้า
จะไปรู้กับมึงไหมล่ะโอ้ จะรู้ เอาตัวนู้นเอาตัวนี้มาเจอตัวนู้นเอง
ขนาดไหนเนี่ย คนแก่
ร้อนจนสุกตายอ่ะ
หนาวบอกว่า
ตายไปเลยลูก แม่งลมแรงที่หาย แล้วไงต่อ
หลับเขา
ล้อคนโรคจิตเลยเหี้ย
น่าจะอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่าง
ก็ลงมาดิ เฮ้ยไม่ทันเนาะโทษที วับว่า เอาขอโทษ สวย
หนาว
ก็มาเขากินนี่ก็ไม่ได้กินเลยโอ้ขนาดไม่ได้กินบ้าเลยไม่ทันได้กินเลยแม่ง
Nope.
เดี๋ยวมึง กูดื้อรั้น
Nope.
มาดิ มากเลยเฮ้ย เดี๋ยวก็จะลงให้กู เฮ้ยเน็ตกาก
I definitely won't lose.
เน็ตของบ้านมันค่อนข้างจะกาก
Do you think you could block me anytime?
ไม่มีใครกันข้างในใช่ไหมอ่ะ มาดิ
What's going on?
ลงมาดิเอ้าไม่ลงเอ้า
Nope.
มาดิ เตะบาเรียจำชูดสวยดิ
What's wrong?
กูนี่มันก็ดื้อรั้นเอา3แต้มนะ โอเคไหม เฮ้ยวิ่ง เอวิ่งดิเอ ไม่ เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยล่างสองแล้วเปล่า
Do you think you could block me anytime?
เห็นก็รู้แล้วว่าเป็นบอท มี3แต้มมาแม่มึง โอ้โหเนาะ มาดิ อันนี้ก็เฟดเวหน้าด้านไปหนึ่งทีโอเคนะไม่ลงนะ ฮ่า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  ขอโทษ ฮ่า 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 จัดไป
All right, I can't lose to them.
ล้มซะเถอะ ไม่ล้มด้วยประเด็นแล้วกูก็ชุดลงไปได้ เฮ้ย
What? What the fuck? I definitely won't lose.
เอ้ย
Doing my job.
เอ้ยไม่โอ้ สวยดิ สวยดิ จะแหลกๆนิดนึงครับขอโทษด้วยนะครับ ตัวตบ สวย เออนอนกับพื้น กันดิ โอ้โห ไอ้ลูกเมื่อกี้เรียกว่า step back hook shoot งั้นเหรอนั่นเจอนี่หน่อยเป็นไง ลงก่อน ไม่ดูนี่ ไม่ step back shoot ไปเอามานี่ดิ นี่ดูลูกนี้ นี่ ไม่ลงอีก Nope. นี่กูจะมาตัวถ่วงทีมจริงๆ โอ้ไม่มีใครกั้นง่ายๆเลย
Come on, come on.
โอ้ ขโมยแม่ง มานี่ ดิ
Call me number one point guard of Kanagawa.
น้ำมันพอยก้าแต่คานี่เก่า
Play this game, my boy.
เอ๊ะ
I can't give up.
มาดิ
Nice pass.
สวยดิ โอ้โห กระจอกเกิน
Thought you were going to hold me to 5 points.
โยนยายแย่งขนม
Oh, shucks. Just doing my job.
เปิดอันติ สวย
It's over.
ลูกนี้สวย
This is the real me. Lose. I definitely won't lose.
แหลกมากเลยโทรศัพท์กู ไม่น่าปรับ <laughs> ไม่น่าปรับคมชัดสูงเลยกู อุ๊ยเมื่อกี้น่าจะ
Lose.
ลงไปเก็บบอลกับพื้น โทษทีเพื่อน นี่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 ไม่นี่แก้ตัวหน่อย อุ๊ย มึงนี่มันก็หิวการชูดจังเอามาดิ โอ้โห แม่งยิงยักษ์สองทีแล้วก็ชูด โอ้โห รับมือด้วยประเด็น โอเคเนี่ยชูด3แต้ม มั่นใจ อุ๊ย อุ๊ย ลงด้วยประเด็น
Did you think you could block me anytime?
อุ๊ยคนน่ากลัวเลย โอ้ กูคิดว่าไม่ลงไงฮะ นี่ดูดิ 3แต้มที่แท้จริง ดูซะ สวยงาม
Hold me to 5 points.
ทำไมมันแหลกจังวะเนี่ย โอ้ ไปชูด ชูดระวังมันชูดนะ อ๋อ เฟดเอาเวติดสี แดง
I can't give up.
อุ้ย โอเค เกือบ เกือบ นี่ดู นี่คือการชูดหน้าด้านของแท้ <laughs> ลงกระเฮียละ ยืนนิ่งก็ได้วะ นี่ชูดลงแล้วเปล่า เย็ด
Come on, come on.
เก่งเกิน เย็ดแค่ขมอน ขมอนเหรอมึงอะ มึงขมอนเหรอฮะ ขมอน โอ้ย กระโดดกัน3ตัว มาดีดิ โอ้ ไก่เกิน
I can't give up.
ชนะแล้ว โอ้ นะ พูดเยอะไม่ได้ เหี้ยยายอยู่ไอ้ห่า เป็นปัญหาของกูมากเลยนะตอนกูอัดคลิปอะ แต่ยายกูแม่งอยู่อะ แม่งเล่นมุกนี้ไอ้เหี้ยเลยพอกูพูดทีแม่งหันมามองทีอะ แย่งขนมกูไปแดกอีกประเด็น คนแก่เหี้ยอะไรแย่งขนมเด็กไปแดก คนดูมีใครเป็นบ้างอะคนแก่บ้านใครแย่งขนมกินแย่งขนมหลานที่บ้านไปกินอะเคยเจอไหม ก็ไม่เคยเจอถูกปะ หรือว่ามีถ้ามีก็คอมเมนต์มานะ ไม่อะไรที่เหี้ยมากแย่งขนมกูไปแดกมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็คลิปกากๆนะครับผมก็คนดูก็ช่วยดูนะครับผมด้วยจบนะครับผมครับแล้วก็มาพูดอะไรตอนสุดท้ายเนี่ยโอเคไปละ
พ่อ ชักว่าวเป็นไหม
อ๋อทำไมจะไม่ได้ล่ะชักว่าวง่ายออก
นายลองชักดูสิ
มาเลยได้เลย
อ๋อพ่อชินจังเล่นว่าวเก่งจังเลยอ่ะ
พูดได้หาว่าคุยนะตอนเด็กๆฉันมีฉายาว่าฮิโรจังนักชักว่าวนะจะบอกให้
ไม่อายบ้างหรือไงอ่ะ
นี่ปากเสียนะ